ครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับผม Tagoling PT อีกเช่นเคยและในวันนี้อยู่กันใน minecraft 1.20.4 เช่นเคยนะครับผมซึ่ง <coughs> ผมก็เสียงผมอาจจะแปลกนิดนึงนะครับผมเพราะว่าเนื่องจากว่าผม ไม่ค่อยจะสบายเท่าไหร่เดี๋ยวนี้ ไม่ใช่เดี๋ยวนี้ต้องบอกว่าวันนี้นะ ตอนแรกว่าจะตัดสินใจว่าจะไม่อัดคลิปแล้วนะครับผมแต่ว่าก็ยังพอไหวก็เลยอัดคลิปเลยดีกว่า นะ ซึ่งในวันนี้ผมก็ไม่มีจุดประสงค์อะไรเลยอะไม่แน่เราอาจจะสร้างบ้านตรงนั้นหรือไม่ก็อาจจะเป็นตรงนี้ก็ได้นะครับผมส่วนไอเรื่องหมู่บ้านเนี่ยผมจะเคลียร์เกาะตรงนี้นะครับผม ผมจะเคลียร์พวกต้นไม้พวกอะไรทั้งหมดเลยแล้วก็ทำให้หน้าดินมันเรียบนะครับผมก็ต้องชี้แจงก่อนนะครับผมว่าผมค่อนข้างคันคอก็เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าผมพูดอะไรแล้วฟังไม่รู้เรื่องต้องขออภัยด้วยฮะถึงปกติจะพูดไม่รู้เรื่องอยู่แล้วก็ตามเนาะ มา ซึ่งใน ครั้งนี้ผมก็ไม่รู้ว่าผมจะสร้างบ้านเป็นแนวไหนนะเพราะว่าวัตถุดิบหรือว่าอะไรก็ไม่ได้เตรียมนะครับผมที่เตรียมอย่างเดียวก็คือ แม่ง มันนี่ของกู เอามาให้หมด แม่งมีเพชรด้วยเชี่ยกูยังไม่ได้เก็บของอีกเหรอ มาต่อมานะครับผมก็คือน้องผึ้งมาจากไหน ผมเพิ่งเห็นเหมือนกันนะเนี่ย ไม่ใช่เพิ่งเห็นสิ เห็นผึ้ง แม่ รังผึ้งอยู่ตรงไหนเนี่ย หรือว่าเราจะทำไอ้นี่ดี พวก แบบว่าไอ้รังผึ้ง เหมือนรังผึ้งปลอมอะไรสักอย่างผมจำชื่อมันไม่ได้ขอเรียกรังผึ้งปลอมไปก่อนแล้วกันเนาะ ไอ้หมอนั่นน่ะเพราะว่าผมว่าจะเก็บน้ำผึ้งมาทำอะไรสักอย่างหน่อยนะฮะซึ่งผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าผมจะเก็บมาทำอะไรแต่ว่าตอนนี้นะครับผมเราต้องตัดไม้กันก่อน ซึ่งเราก็ไม่ได้เอาเหล็กมาอีกแล้วนะครับผม เนื่องจากว่าผมจะเอาใบไม้นะครับผมไปตกแต่งหน้าบ้านเรานิดๆหน่อยๆด้วย ผมก็เลยคิดว่า เอาเหล็กมา2อัน เพื่อที่ว่าผมจะได้คราฟเป็นพวกแบบว่า นี่เนี่ย เพราะว่าผมจะได้คราฟเป็นพวกแบบว่า กรรไกร เจิบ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  นี่เนี่ย มาเรียบร้อยนะครับผมตอนนี้ เราก็ได้เหล็กมาแล้ว ทารุณกรรมเหลือเกินกู แม่ง มา อันนี้แล้วผมลืมไปนะครับผม คุณครูภาษาอังกฤษของผมนะฮะได้มาติดตามช่อง YouTube ผมเนื่องจากว่าตอนที่ส่งงานไปนะเจ้าอาร์มเขียนทั้งช่องตัวเองทั้งช่องผมลงไปในงานเลยนะฮะแล้วคือแบบ my god ผมควรจะวางตัวยังไงดีในคลิปคราวนี้ผมไม่แน่ใจเลยว่าผมจะวางตัวยังไงในคลิปดีแต่ที่รู้ก็คือตอนนี้คือตัดใบไม้ฟินมากฮะ จึ๊บจึ๊บ แล้วก็อีกอย่างนึงนะครับผมต้องชี้แจงเรื่องนี้ก่อน ก็คือเรื่องตารางในการลงคลิปนะครับผมก็อย่างที่บอกนะครับผมตารางอาจจะมาภายในเดือนหน้านะ เพราะว่าตอนนี้ก็คือแบบว่ากิจกรรมค่อนข้างเยอะอยู่พอสมควรนะครับ ซึ่งในตอนนี้เรามีไม้อยู่แค่ 21 เราอาจจะต้องใช้ไม้ 1-2 สแต็กนะครับผม แต่ว่าผมอาจจะทำบ้านชั้นเดียวแล้วก็เดี๋ยว อีกนิดนิดหน่อย ไม่ใช่จะพูดอะไรวะ ผมอาจจะทำบ้านชั้นเดียวนะครับผม แล้วก็ ไอ้พวกชั้นเก็บของหรือว่าชั้นจิปาถะอะไรผมจะเอาไว้ด้านล่างหมดเลย เพราะว่า มันเอาไว้ด้านบนมันเรียกว่าอะไร เปลืองนะฮะ เปลืองทรัพยากร แล้วคือแบบว่าใบไม้ได้มา <laughs> 3 สแต็กครึ่ง แต่ก็ดีนะฮะ ไม่ได้บอกว่าไม่ดีซะหน่อย มา เอามานี่ เอามานี่ โอเค 3 สแต็ก เดี๋ยวผมคิดว่านะ เดี๋ยว ขวาน2นี้พัง ผมคิดว่าเดี๋ยวผมจะหยุดตัดเลยดีกว่า เพราะว่ามันก็อาจจะเยอะเท่าที่ผมอยากได้แล้วแหละ แต่ว่า ไอ้ จางของผมจะเก็บไว้ ซึ่งผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าผมจะเก็บไว้ทำแมวอะไร ผมก็ค่อนข้างปัญญาอ่อนนะฮะ ช่วงที่เป็นหวัดเนี่ย และอีกอย่างคือพูดไม่รู้เรื่องด้วยนะครับผม ก็คลิปนี้ก็อาจจะ dead air เยอะหน่อย เพราะว่าถ้าเกิดว่า ก็คือวันนี้ก็คือที่ผมอัดคือวันพุธ ซึ่งก็แปลว่าวันพฤหัสคือวันที่ผมต้องตัดคลิปนี้ ซึ่งก็ไม่แน่ว่า ผมก็อาจจะขี้เกียจตัด dead air ออกนะครับผม เพราะว่า มันเปลืองพลังงานของผมนะฮะ พลังงานในการนอนนั่นแหละ ผมไม่ค่อยอยากจะนอนดึกเท่าไหร่ เพราะว่าผมก็ค่อนข้างตื่นเต้นเกี่ยวกับ พวก งานวันอาเซียนนะครับผม แล้วก็ กิจกรรมวิทยาศาสตร์ที่รวมกัน2อย่างในวันเดียว ซึ่งก็ อยากรู้เหมือนกันนะฮะว่าหน้าตามันจะเป็นยังไง กิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ก็ต้องรอดู แต่ว่าผมไม่รู้นะว่าผมจะ เรียกว่าอะไร ผมจะถ่ายให้ทุกคนดูดีไหม แต่ว่าตอนนี้คือเราบ่นมานานแล้ว เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราตัดไปตอนที่ผม ตัดเสร็จเลยดีกว่า จริงๆผมควรจะพูดคำนี้ตั้งนานแล้ว อ่ะ งั้นถ้าเกิดว่าเป็นบริเวณนี้ก็น่าจะโอเคนะครับผม แต่ว่าผมก็ต้อง craft shovel ให้ เพื่อที่ว่าจะไป ทำหน้าดินมันให้มันเรียบอะนะ ผมไม่ค่อยชอบ ในการที่ผมจะสร้างบ้านบนภูเขาสักเท่าไหร่ มา ซึ่งวัตถุดิบของเรา นี่ไม้เราก็มีเพียบนะฮะ ก็แบ่งเก็บไว้ก็ดี มาเอามา8 แล้วก็ไม่แน่เราอาจจะต้องทำวงจร redstone นิดๆหน่อยๆ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวแวะมาเป็นครั้งคราว เพราะว่าเราก็แค่ข้ามไปตรงนี้นะครับผม แล้วก็สร้างตรงนี้นะ แวะมาเป็นครั้งคราวก็ไม่เสียหาย แล้วก็ โต๊ะคราฟ เอากล่องมาด้วยนะครับผม จึ๊บ จึ๊บ ผมว่ามันสิ้นเปลืองไปเปล่าวะ ในการที่ผมจะทำวงจร redstone ด้วย นี่ไง ผมเพิ่งเห็น string แม่ แล้วก็มีกิ่งไม้ เอามา มันต้องหนีดิ เออ แม่ง ลืมไปซะแล้วไง บอกว่าผมจะไม่เอาอันนี้ใส่ธนูเด็ดขาดเลย เพราะแม่งไม่มี unbreaking ให้ผม เพราะฉะนั้นตอนนี้เดี๋ยวเราไป ทำการสร้างไอ้พวกบ้านพวกนี้ก่อน ซึ่ง อันนี้มันก็เยอะเกิน จึบ อ่ะเดี๋ยวเราลองดูก่อนนะครับผมว่าแค่นี้มันจะพอหรือเปล่า แต่ว่า อีกอย่างหนึ่งคือจึบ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 ไม่รู้ว่าใช้เท่าไหร่หรอก แต่ว่าเอามาก่อน เอา craft shovel มาหนึ่ง แล้วก็เราต้อง craft ขวาน มา แค่นี้ก็น่าจะโอเค เพราะฉะนั้นก็เอากลับไป ไป เออีกอย่างหนึ่งอีกอย่างหนึ่งลูกธนู ลูกธนู แม่ ผมฆ่า skeleton จนแบบว่าลูกธนูเยอะ ค่อนข้างเยอะเลยฮะ ตอนนี้มี19ลูกนะฮะ ไป เจ้าม้า เดี๋ยวเราต้อง มาทางนี้สิ แม่ไอเราก็จะไปทางนั้นอย่างเดียวเลย ไอตรงนี้ก็น่าจะงานหยาบผมอยู่พอสมควรเลยอะนะถ้าเกิดว่าผมจะมาขุดตรงนี้ แต่ก็มันก็ไม่ใช่ปัญหาของผมอะนะ ถ้าเกิดว่าผมมี netherite แล้วก็ enchant หมอลำซิ่งเมื่อไหร่อะนะ ผมก็อาจจะทำได้ เพราะฉะนั้นตอนนี้เราก็ต้องทน ในการสร้างบ้านแล้วก็ให้ทิวทัศน์มันเป็นอย่างนี้ไปก่อน ซึ่งผมไม่รู้ว่าผมจะเคลียร์จากตรงไหนดี แต่ที่รู้ก็คือเริ่มจากตรงนี้ก่อนแล้วกัน เอาสักกูเวียนหัวเลย เดี๋ยวเคลียร์ลงไปสักประมาณ2บล็อกก็น่าจะโอเค2บล็อกก็น่าจะโอเคนะครับผม ไปเดี๋ยวเราเริ่มกันเลยดีกว่า เพราะว่า ตอนนี้ผมก็ไม่รู้นะว่ามันจะนานขนาดไหน เพราะฉะนั้นเดี๋ยวตัดไปตอนที่ผมขุดเสร็จเลยแล้วกัน มา เฮ้ย ตรงนี้รอยแหว่งปิดเลย ไม่ใช่รอยแหว่งนี้มันรอยถ้ำนี่หว่า จึบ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  มา ผมว่าแค่นี้ก่อนดีกว่านะครับผม เพราะว่าผมไม่ได้จะสร้างบ้านอะไรใหญ่โตขนาดนั้น ก็อย่างที่บอกนะครับผม ก็คือด้านล่างคือผมจะทำเป็น พวก ชั้นใต้ดินอะไรประมาณนี้นะครับผม ก็คือชั้นใต้ดินของผมเนี่ยจะเก็บทุกๆอย่างไว้ข้างในไว้ข้างล่างเลยนะครับผม ทั้งโต๊ะชั้นทั้งอะไรอะเนาะ แต่ว่าตอนนี้นะครับผมนี่คือดินที่ผมได้มาทั้งหมดอะนะ ก็ ไม่ได้เยอะแต่ก็ไม่ได้น้อยนะครับผม โทษทีครับเมื่อกี้กลืนน้ำลายไม่ลง แล้วก็ มาเดี๋ยวเรามาเริ่มสร้างบ้านกันก่อนดีกว่า แต่ก่อนจะเริ่มนะครับผมเราต้อง craft อะไรก่อน ก็คือ pickaxe นั่นเอง เพราะว่าหลังคานะครับผม ผมต้องการจะใช้เป็นหลังคาหินนะเนาะ ซึ่งก็ไม่รู้นะครับผมว่า มัน ควรจะใช้หินเท่าไหร่ดี เพราะฉะนั้นผมอาจจะไปขุดหินก่อนสักนิดนิดหน่อยหน่อยๆ เราดูก่อนว่าแบบบ้านเราจะเอาเป็นแบบไหนนะครับผม แต่ว่าเท่าที่ผมนึกมานะ ก็ ตรงขอบๆนะครับผมเดี๋ยวผมจะเอาเป็นโอ๊กล็อกเนาะ ซึ่งก็อาจจะสูงสักประมาณ4บล็อกก็ได้นะครับผม4บล็อกก็น่าจะโอเคเพราะว่าผมถ้าเกิดว่ามันสูงกว่านี้คือมันเปลืองนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวจะใช้เป็น lamp ไปเลยนะครับผมผมขี้เกียจจะใช้เป็น torch ใช้เป็นพวก lamp แล้วก็ตะเกียงนะครับผม ไหนดูซิ lamp มัน craft ยังไงนะ lamp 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 craft ได้หรือยังประเด็น ไหนผมลองดูดิ เชี่ยกูตกใจหมดดิ นี่ <laughs> ตกใจหมด ไอ้นี่นี่ เดี๋ยวก่อนนะ ถ้าเกิดว่าผมค้นหา LAMP lamp มันก็ต้องใช้ glowstone ซึ่ง glowstone ผมก็ craft บล็อก glowstone ได้แล้วนี่ ก็คือ glowstone ต้องใช้ไอ้ glowstone dust ในการ craft นะครับผม ก็ง่ายๆนี่นะ อ่ะ โอเค ตอนนี้นะครับผมขออนุญาตทำกล่องก่อนนะ เนื่องจากว่า จึ๊บจึ๊บ มา เนื่องจากว่าตอนนี้นะฮะของในตัวก็ค่อนข้างเยอะอยู่พอสมควร เพราะฉะนั้นผมขอเอาพวกนี้เก็บไว้ก่อน จึ๊บ เอาธนูมา ดาบมา ไม้ เอามา แล้วก็ เอาไป ขวาน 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 เราต้องใช้ขวาน อาหารมาด้วย ลูกธนู แล้วก็กระจก โอเค แล้วก็น่าจะโอเคละ ซึ่งบ้านของผมนะครับผมก็จะทำให้เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้านะ หรือไม่ก็สี่เหลี่ยมผืนผ้า อาจจะเป็นรูปตัวทีก็ได้นะครับผม เดี๋ยวเราลองดูก่อน ซึ่งผมก็จะไม่ทำให้บ้านมันใหญ่มากอะไร เพราะว่า มันเปลืองอะนะ สี่จึบ โอ๊ย ลืม จึบจึบ หนึ่ง สอง สาม สี่ จึบ ประมาณนี้ก็ผมคิดว่าก็น่าจะโอเคนะครับผม ซึ่งผมต้องมาดูก่อนว่าจุดศูนย์กลางมันควรจะเอาตรงไหน เพราะฉะนั้นขออนุญาตกินฮะ จึบ ไอ้ข้างล่างเนี่ยผมควรจะ เอาเป็นบล็อกอะไรดีวะ เอามาให้ครบ 64 แล้วกันมา 3 2 5 6 60 64 โอเค 4 5 6 7 8 9 10 10 เดี๋ยวค่อยนับแล้วกัน เอา วางไปก่อน 2 3 4 เอาใหม่ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 21 ก็ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ตรงนี้แล้วกัน ระหว่างตรงนี้นะครับผม ก็แปลว่า ผมจะสร้างให้มันประมาณนี้ จึ๊บ ก็แปลว่า ถ้าเกิดว่าบ้านผมประมาณนี้ 1 2 3 4 จึบ แม่ง โดนแต่ damage แล้วก็มาบ่นแบบว่าอุ้ยอาหารไม่พอ ไม่ น่าตีจริงๆ ก็แปลว่าถ้าเกิดว่าบ้านผมอยู่ตรงนี้ ผมจะให้หน้าบ้านมันไม่ หวือหวาเท่าไหร่นะครับผม ประมาณแถวนี้แล้วกันเนาะ 1 2 3 4 ผมอาจจะต้องเปลี่ยนไปเล่น Fabric ก็ได้ใครจะรู้ เพราะว่าผมอยากจะใช้ mod Litematica มากเลย 1 2 3 4 อ่ะ พื้นฐานเอาประมาณนี้ไปก่อนนะครับผม แค่ร่างโครงบ้านนะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมีเสาตรงนี้ ผมบอกเลยว่าตอนนี้คือใช้ oak log เยอะมากนะครับผม 1 2 3 4 ผมเชียร์กับเพื่อนเก่าผมก่อน แม่มีมารยาทด้วย รอให้ เอาดาบออกมาก่อน แล้วค่อยเดินเข้ามา สุดยอดจริงๆนะซอมบี้เกมนี้ ตรงนี้ 1 2 3 4 แล้วก็จึ๊บ มา ก็น่าจะโอเคแล้วนะครับผมสำหรับโครงบ้านของผม แล้วก็ ตรงนี้อีกดีกว่า 1 2 3 4 แล้วก็จะต้องปรับตรงนี้เป็น 1 2 3 4 อ่ะ ตอนนี้คือเราได้โครงบ้านแล้ว แล้วก็ เดี๋ยวอันนี้นะครับผมจะเป็นทางลงใต้ดิน ทางแบบว่าทางลงเลยนะครับผม คือเข้ามาตรงนี้ไม่แน่ใจว่าจะเอาเป็นอะไรดี เดี๋ยวผมต้องขอคิดก่อน แต่ว่า เท่าที่รู้เลยก็คือ เดี๋ยวเราจะต้องสร้างตรง เราต้องทำโครงให้มันเสร็จสมบูรณ์ก่อนนะครับผม ไม่งั้น เราก็ไม่รู้นะว่าเราจะเอาเป็นบ้านแบบไหน เพราะว่าตอนนี้ผมก็ยังไม่ได้คิดนะว่าเอาเป็นบ้านแบบไหน แค่วางโครงไว้ก่อนนะครับผม แล้วก็ เดี๋ยวค่อยจัดทีหลังว่าเราจะเอาเป็นแบบไหนดี แล้วนั่น เมื่อกี้ผมเห็น Enderman หรือว่าอะไรนะเฮ้ย น่ากลัวจัด ตรงนี้นะครับผมจะเอาเป็นประตูสองฝั่งก็ได้เนาะ ชึบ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 เดี๋ยวจะมีตะเกียงด้านนอกแล้วกัน เพราะว่าผมก็ ค่อนข้างจะซีเรียสเรื่องแสงสว่างในเกมอยู่พอสมควรนะครับผม เดี๋ยวผมจะปิด Resource Pack ระหว่างที่ วางไฟอะไรอย่างนี้ด้วย เพราะว่า Resource Pack ที่ผมใช้อยู่เนี่ย ท่านผู้ชมอาจจะไม่รู้ถ้าเกิดว่าไม่ดูคลิปที่แล้วนะครับผม ก็คือผมใช้ Resource Pack Night Vision อยู่นะ เนื่องจากว่าผมไม่สามารถเพิ่มแกมมาในโปรแกรม CapCut ได้ ผมก็เลยต้อง มาเพิ่มแบบ คล้ายๆวิธีโกงอ่ะ ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผม แล้วแม่งใช้ไม่พอด้วย อ่ะ ขออีก4เอามาอีก4ก็ได้ครับพี่ จึ๊บจึ๊บ จริงๆคือเราต้องใช้ไม้อีกเยอะพอสมควรเลย อ่ะเอามาอีกก็ได้จึ๊บอ่ะจึ๊บ อ่ะได้แล้ว ชึบชึบ มาเดี๋ยวผมอาจจะย้ายของมาไว้ตรงนี้ก็ได้ใครจะไปรู้ผมพูดว่าใครจะไปรู้ได้กี่รอบแล้วนับมาหน่อยฮะ นับให้ผมทีเพราะว่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าผมพูดไปกี่รอบแล้วนะครับผม อุ้ยเนื้อซอมบี้ อาจจะแบบว่าถ้าเกิดว่าผมมีโต๊ะ enchant เมื่อไหร่ผมอาจจะต้องทำฟาร์ม monster ก็ได้ ไม่ใช่อาจจะต้องทำฟาร์ม monster ก็ได้ต้องทำฟาร์ม monster นะครับผมเพราะว่า ผมจะต้อง เก็บเลเวลเพื่อมา enchant ของเพราะฉะนั้น ผมยังไม่ได้แบบวางแบบแปลนตรง ด้านล่างของบ้านเรานะแต่ว่าที่วางแผนแล้วอ่ะก็คือจะมีหลังคานะครับผมแล้วก็ตัว พวกโครงบ้านนิดๆหน่อยๆ ฉะนั้นเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนว่ากระจกเรา จะเป็นยังไง มันจะวางพอหรือเปล่าแค่นั้นแหละถ้าเกิดว่าไม่พอก็ไม่เป็นไรนะครับผมเพราะว่า เรา ไม่ซีเรียส จึบอ่ะเฮ้ยเยอะอยู่นะผมคิดว่าก็น่าจะพอแหละ น่าจะพอแค่น่าจะอย่างเดียว ชึบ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  อ่ะ อ่ะกระจกประมาณใช้ประมาณ2 stack นะฮะ ก็ถ้าถามว่าเยอะไหมก็เยอะแหละนะฮะแต่ก็ การลงทุนนะ2 3 4 5 6 7 8สัก8ก็ได้มา34 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10แม่งเสียงฝนไปปุ๊บแม่งเงียบเลย ขออะไรก็ได้ที่มัน ดังๆกว่านี้ได้ไหม แม่งเงียบเสร็จปุ๊บ แม่งกูไม่รู้จะพูดอะไรเลย อ่ะงั้นเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราจะมาวางตรงนี้นะครับผมแล้วก็พวกหลังคาเนี่ยเดี๋ยว ก็คือถ้าเกิดว่าเราวางหลังคาไว้แล้วใช่ไหมมันจะมีช่องอยู่บนหลังคาเพราะฉะนั้นก็แปลว่าผมจะเอาบนนั้นอ่ะเป็น เรียกว่าอะไร ช่องห้องเก็บของนะครับผม ก็ให้เป็นห้องเก็บของไปเลยสุดท้ายมันก็ไม่มีประโยชน์อยู่ดีนะฮะ ก็ให้เป็นห้องเก็บของไป จึ๊บจึ๊บ15บล็อกพอ เยี่ยม ก็เดี๋ยวด้านบนนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะ ปิดด้วยสแลบ เนื่องจากว่าด้านบนผมว่าอาจจะวางของอะไรด้วยนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวจะปิดด้วยสแลบ ส่วนด้านบน ผมก็จะวางด้วยสแลบเหมือนกันนะครับผมก็ เรียกว่าอะไรอ่ะปิดด้วยสแลบตรงนี้วางด้วยสแลบอีกชั้น น่าสนใจ ผมลองดูก่อนว่ามัน work หรือเปล่าแต่ว่าไม่เอาดีกว่าขี้เกียจ เพราะว่าตอนนี้ก็ค่อนข้างง่วงเลยนะครับผมก็อย่างน้อยแล้วก็ได้โครงบ้านมาแล้วเนาะ แอกเรียบร้อยนั่นกูว่าแล้ว กินเลย จึบ คืออ่ะเรียบร้อย เดี๋ยวเรา craft ประตูมาก่อนแล้วกันเนาะไหนๆมันก็ craft ทีได้2ประตูผมก็อยากใช้2ประตูอ่ะเพราะว่า เรียกว่าอะไร ในการ โอเคผมคำนวณผิด คือมัน craft มาแล้วมันได้3ประตูนี่หว่า ไม่เป็นไร ชึบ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  วิธีทำอะไรง่ายๆก็คือ หลายๆคนก็น่าจะทำแหละแต่ว่าผมก็เพิ่งรู้เหมือนกันนะฮะก็คือ เปิดจากด้านนอก แล้วระบบไฮเทคจากด้านใน คือว่าจะเดินก็เดินออกมาเลยแต่ว่าตอนเข้าก็คือเข้าแบบนี้เพราะว่า เดี๋ยวพวกซอมบี้มันจะเข้ามาได้อะไรประมาณนี้ เมื่อก่อนคือผมชอบทำไอ้วงจรนี้มากเลยนะผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันเจ๋งดีอะที่ Minecraft มันทำอะไรอย่างนี้ได้ด้วยทั้งที่มันทำได้ปกติอยู่แล้วนะครับผมเพราะฉะนั้นณตอนนี้ ก็อาจจะได้เวลาสมควรแล้วผมขออนุญาตเช็คโปรแกรมอะไรนิดนึง54ก็โอเคโอเคโอเคเลย มา สำหรับคนเป็นหวัดอย่างผมผมอัดมาได้ประมาณนี้ก็ถือว่า ค่อนข้างเป็นบุญนะฮะ ก็ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าไอ้ดินพวกนี้ผมจะเอาไว้ทำอะไรแต่ก็ เดี๋ยวไว้คิดทีหลังนะครับผมเพราะฉะนั้นคลิปนี้ผมขออนุญาตจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมสำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้ผมด้วยนะครับผมและที่สำคัญก็คืออย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมจะลงวันเว้นวันด้วยนะครับผมก็เอาจริงๆตอนนี้ก็คือไม่ได้วันเว้นวันหรอกนะก็ อย่ากด unsub ก็อย่าเพิ่งกด unsub กันไปก่อนนะก็เดี๋ยวรอตารางนะครับผมตารางอาจจะมาเดือนหน้า ไม่ใช่อาจจะมาเดือนหน้ามาเดือนหน้าเลยแหละนะครับผมก็ ผมจะพยายามจัดตารางให้ดีที่สุดที่เป็นไปได้นะแต่ว่า ก็ขึ้นอยู่กับว่าร่างกายผมไหวหรือไม่ไหวนะครับผมถ้าร่างกายผมไม่ไหวเดี๋ยวผมก็จะแจ้งอีกทีในโพสต์ชุมชนนะ ก็เหตุผลที่ผมไม่ค่อยลงคลิปในช่วงนี้ก็เพราะว่า ผมป่วยนี่แหละนะครับผม ไปไว้เจอกันในคลิปหน้าฮะบ๊ายบาย